รวมทุกเรื่องที่รู้ตอนนี้ของ MultiVersus ฮือฮาไม่น้อยเลยแหละนะครับกับ MultiVersus เกม Free to Play รวมดาวจากค่าย Warner Brothers ที่มาในแนว Fighting ซัดกันนัวแบบ Brawlers คล้ายๆ Super Smash Bros. นั่นแหละครับ ซึ่งก็ไม่พอแค่นั้น เพราะตัวเกมเนี่ยยังรองรับการเล่นข้ามแพลตฟอร์มอีกด้วย โดยนอกจากที่จะเผยเทรลเลอร์อย่างเป็นทางการให้แฟนๆได้กรีดร้องกระสันอยากสัมผัสเมื่อวันจันทร์ที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมา ตัวเกมเนี่ยก็ยังได้จัดแจงช่วงเวลาทดสอบการเล่น Closed Alpha ที่เริ่มต้นวันที่ 19 พฤษภาคมนี้อีกด้วย ทางเราเนี่ยเลยอยากจะขอพาไปรู้จักและรับรู้ข้อมูลของเกมเกมนี้ในปัจจุบันให้มากที่สุด เพื่อที่หลายคนจะได้คลายข้อสงสัยไปจนถึง hype มากกว่าเดิมว่าทำไมหลายคนถึงให้ความสนใจ MultiVersus กัน ก็อย่างที่เกริ่นไปเบื้องต้นในก่อนหน้านี้เนี่ยแหละครับ MultiVersus คือเกมรวมดาวจากค่าย Warner Brothers ที่มาในแนว Fighting แบบ Brawlers ที่จะเน้นไปที่การต่อสู้แบบชุลมุนยุ่งเหยิงบนฉากการเล่นที่มีพื้นที่ต่างระดับหรือว่าลูกเล่นกลไกต่างๆ โดยมีเงื่อนไขการชนะคือทำให้ผู้เล่นคนอื่นเนี่ยตกฉาก โดยหากยิ่งรับ damage มากเนี่ยก็จะยิ่งกระเด็นไกลขึ้นเมื่อถูกโจมตี หรือถ้าจะให้พูดตรงๆเนี่ยก็คือยกระบบมาจาก Super Smash Bros. เลยนั่นแหละ โดยตัวเกมเนี่ยรองรับผู้เล่นต่อแมตช์ได้สูงสุด 4 คน สามารถเลือกได้ว่าจะตัวต่อตัวแบบ1ต่อ1แบ่งทีมสามัคคีแบบ2ต่อ2หรือจะไฟกันมั่ว 4 คนเลยก็ยังได้ ซึ่งแน่นอนว่า map การเล่นเนี่ยจะถูกขนมาจากโลกต่างๆของ Warner Brothers โดยที่เปิดเผยข้อมูลในตอนนี้เลยเนี่ยคือถ้ำค้างคาวของแบทแมนบ้านเกิด Wonder Woman อย่างเทอร์มิสกิราบ้านต้นไม้ของฟินและเจคใน Adventure Time และก็อีกมากมายเตรียมอัปเดตให้ได้เห็นกัน คือถ้ามองแบบผิวเผินอาจจะคิดว่า MultiVersus เป็นเกมเล่นง่ายๆ ไม่ซีเรียสใช่ไหมล่ะ คือจริงๆจะบอกแบบนั้นก็ไม่ถูก และก็ไม่ผิดเสียทีเดียวนะครับ เพราะตัวเกมมีการแบ่งคลาสให้กับตัวละครเพื่อเพิ่มความหลากหลายให้กับการจับคู่ทีม เช่นซูเปอร์แมนเนี่ยได้คลาสเป็นแท้งเน้นรับมือรับตีนให้กับเพื่อนอีกคน อาญาสตาร์คที่มาจาก Game of Thrones ได้คลาสตามบทบาทเธอในซีรีส์เลยครับกับ Assassin หรือว่าทอมกับเจอรี่เนี่ยเป็น mage ตัวทำ damage ระยะไกล อันนี้ก็เข้าใจคิดเว้ย และแช็กกี้จาก scooby doo ที่ได้คลาสเป็น Bruiser สาย damage ถึกทน โดนเหล็กเป็นตันทับใส่ต้องไม่ตาย แถมตัวเกมยัง service โลกอินเทอร์เน็ตด้วยการเอามีมแช็กกี้ร่างอัตตนิยมมาใส่ในเกมนี้จริงๆด้วยซะเลย มันแน่ละคราวนี้
Yeah, boy.
และก็นอกเหนือจากการแบ่งคลาสตัวละครแล้ว ตัวเกมยังได้วางหมากชั้นยอดไว้ให้ผู้เล่นติดพันกับ MultiVersus ไปยาวๆกับระบบพัฒนาตัวละครหรือว่า Progression ทุกตัวละครจะมี Perks ให้ได้เลือกอัพมาใช้ โดยถ้าอ้างอิงจากภาพเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีทั้ง Unique Offense Defense และก็ Utility รองรับสไตล์การเล่นหลากหลายรูปแบบเลยล่ะครับ หรือถ้ายังรู้สึกแตกต่างไม่พอ ตัวเกมเนี่ยมี skin ให้เปลี่ยนด้วยนะครับ นี่แหละช่องทางหากินมาเป็นกอบเป็นกำ และก็เช่นกันกับอย่างที่เกริ่นไปในตอนแรกนะครับ ตัวเกมเนี่ยรองรับการเล่นแบบข้ามแพลตฟอร์มได้ด้วยนะ ซึ่งรายชื่อของแพลตฟอร์มตอนนี้ต้องบอกว่าลงแทบจะให้ทุกเครื่องเลยละครับ ไล่ตั้งแต่ PC บน Steam PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One และ Xbox Series XS เอ้า แล้ว Nintendo Switch ไปไหนอ่ะ What? What the นี่น่าจะเป็นคำถามสำคัญที่สุดของวิดีโอนี้แล้วล่ะมั้งครับ เบื้องต้นในเวอร์ชันทดสอบ Closed Alpha นี้เนี่ยจะมีให้เลือกเล่นทั้งสิ้น 16 ตัวละครจาก 9 จักรวาล และจะทยอยอัปเดตตัวใหม่ๆ เมื่อตัวเกมเข้าสู่stage ที่สมบูรณ์กว่านี้นะครับ โดยตัวละครณปัจจุบันนี้ไล่เรียงตามนี้ครับ DC Comics Batman Class Bruiser ได้นักพากย์เวอร์ชันแอนิเมชันและไตรภาคเกมซีรีส์ Arkham เสมอมากับเควินคอนรอยมาให้เสียงเช่นเดิม Superman Class Tank Wonder Woman Class Tank Harley Quinn Class Assassin อันนี้เนี่ยก็ได้ Tara Strong นักพากย์ผู้ให้เสียงตัวละครนี้ในเวอร์ชันแอนิเมชันมานานแสนนานเหมือนกันครับ Scooby-Doo Shaggy Class Bruiser อันนี้เนี่ย peak มากครับ เพราะนอกจากจะเอาร่างแก่นแท้แห่งอัตตนิยมมาใช้จริงๆในเกมแล้ว ยังได้แมทธิวลิวลาดนักแสดงที่เคยรับบทแช็กกี้จาก Scooby Doo เวอร์ชันคนแสดงมาให้เสียงตัวละครอีกด้วยนะครับ เวลมา Class Support Looney Tunes Bugs Bunny Class Mage Range Tasmanian Devil หรือว่า Taz Class Bruiser Game of Thrones อายาสตาร์ค Class Assassin ก็แง่ละ อันนี้เนี่ยก็ได้เต้าเมซี่วิลเลียมส์นักแสดงจากเวอร์ชันซีรีส์มาพากย์เสียงให้ฟินกันไปข้างนึงเลย หนึ่งในนั้นก็แอดนี่แหละฟินก็โคตรเลย Adventure Time Jake Class Bruiser Finn Class Assassin Steven Universe Steven Universe Class Support Garnet Class Bruiser Tom and Jerry Tom and Jerry Class Mage Range อันนี้เนี่ยน่าสนใจตรงที่ตัวเกมนับเป็น unit เดียวกันไปเลยนะครับ ไม่ได้แบ่งตัว ตัวละคร original ของ Multiversus Rydog Class Support และ The Iron Giant กับตัวละครเพียงตัวเดียวกับ Iron Giant ซึ่งก็แน่นอนนะครับ ก็ต้องเป็น class tank แหละจะเป็นคลาสอะไรวะ ตัวละครที่เรียกเสียงกรี๊ดได้มากที่สุดจากทั้งหมดที่เผยชื่อมา แต่ก็เสียดายที่พี่วินดีเซลเนี่ยไม่ได้มาลงเสียงให้นะครับ แม้ MultiVersus จะเป็นเกมที่เปิดให้เล่นฟรี แต่ก็น่าจะมีคนจำนวนหนึ่งที่เป็นกังวลกับ Player First Games ทีมพัฒนาที่เดบิวต์ผลงานแรกด้วยเกมนี้ ซึ่งแอดเนี่ยก็ไปหาข้อมูลมาให้เป็นที่เรียบร้อย แล้วพบว่าเราไว้ใจได้ระดับหนึ่งเลยล่ะ เพราะทีมงานโดยมากเนี่ยล้วนแล้วแต่เคยผ่านการทำงานในบริษัทเกมมาแล้วทั้งสิ้น ไม่ว่าจะ CEO และผู้ก่อตั้งอย่างโทนี่เวนที่มีประสบการณ์ออกแบบระบบต่อสู้ให้กับเกม title ใหญ่ๆ มากมายกว่า 15 ปี ทั้ง God of War 3 God of War Ascension และ League of Legends จอห์น ดีเอสตา Art Director ที่คร่ำหวอดในวงการเกมกว่า 14 ปี เคยทำงานให้กับ Disney Interactive และ Warner Brothers Games มาอย่างยาวนาน หรือจะยกตัวอย่างอีกคนก็เป็นสเตฟาน โควาเชฟ ผู้กำกับด้านเสียงที่มีประสบการณ์กว่า 7 ปี เคยร่วมงานกับ Respawn Blizzard และดูแลด้านเสียงเจาะจงไปที่เกม Jedi Fallen Order ก็เอาเป็นว่าแอดมินเนี่ยฟันธงให้ระดับหนึ่งแล้วนะครับว่า gameplay ที่ออกมาเนี่ยไม่ขี้เหร่แน่นอน แต่กว่าจะถึงวันที่ตัวเกมสมบูรณ์แบบเปิดให้เล่นจริงแบบทั่วโลกเนี่ยจะถูกใจกันขนาดไหน อันนี้คงต้องติดตามกันอีกทีนะครับ ก็เอาเป็นว่าใครที่สนใจ MultiVersus จะเปิด Open Beta ให้เล่นโดยทั่วถึงในเดือนกรกฎาคมปี 2022 นี้นะครับ